ในตอนนี้กำลังหาตังค์แต่งรถอยู่
หายังไง
เฮ้ยมีหลายคนท้วงมาว่าพี่ครับเมื่อไหร่จะแจกครับล้อเนี่ยใครดูอยู่ก็มาร่วมสนุกได้ทุกคนนะสำหรับใครที่ทายถูกแล้วมีแล้วใกล้เคียงมีรางวัลรางวัลให้อยู่แล้วผมก็จะพามาดูรถนะครับผมเพราะว่าตอนนี้มีหลายๆคนถามว่าพี่ครับรถพี่ทำอะไรไปแล้วบ้างนะ
ทำอะไรอะ
หาตังค์เล่นเกมอยู่ในตอนนี้กำลังหาตังค์แต่งรถอยู่
หายังไง
เฮ้ย เย้เคชนะว่ะ
อะไร
ลงทุนไปไม่ถึงห้าสิบบาทนะครับทุกคน
เอี่ยง
อ่ะเดี๋ยวค่อยมาอธิบายแล้วกันก็เดี๋ยวรอมันนับเลขเสร็จก่อนโอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวเหนือชาวใต้ชาวไทยชาวต่างชาติและก็ชาวอีสานทุกๆท่านนะครับผมนี่ก็อยู่ช่อง ArtHellFire นะครับผมก็วันนี้นะครับผมมีหลายคนท้วงมาว่าพี่ครับเมื่อไหร่จะแจกครับล้อเนี่ยเออคือผมไปโพสต์ในหน้า Facebook ตัวเองว่าเดี๋ยวผมจะมาแจกล้อรถนะผมก็คือล้อโลที่ผมไม่ได้ใช้แล้วนะซึ่งมันก็สภาพที่สภาพก็ยังโอเคนะผมก็มาฟังกันก่อนนะว่า อ่ากติกาเนี่ยใครดูอยู่ก็มาร่วมสนุกได้ทุกคนนะเพราะว่าผมไม่ได้ไม่ได้จะแจกแค่ล้ออย่างเดียวนะผมผมจะแจกอย่างอื่นด้วยนะครับผมก็มาฟังกันก่อนว่าต้องทำอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวปิดเกมไว้ก่อน โอเคก็ เดี๋ยว ก็จะพามาดูล้อนะครับผมว่าล้อที่ผมแจกเนี่ยเป็นล้อของอะไรนะโอเคนี่
จักรยาน
ใช่ล้อจักรยานนะใครบ้านใครมีจักรยานเอาไปใช้ได้นะครับผมก็อันนี้นะครับผมเป็นล้อของโยโกนะครับผมแต่หลายคนน่าจะรู้จักนะนี่โยโกนะครับผม ก็ตัวเนี้ยเป็นล้อเดิมที่ผมใช้ของเดมอนนะครับผมซึ่ง ใช้งานได้ไม่ถึงพันโลอ่ะต้องบอกเงี้ยคือรถคันนี้ออกมาเนี่ยหลังหลังจากวันแรกเนี่ยผมถอดแม็กออกแล้วก็ใส่ล้อนี้เข้าไปนะหลายๆคนที่ดูคลิปแรกๆผมเนี่ยก็อาจจะรู้ว่าเวฟผมเนี่ยได้ใส่ล้อนี้ไปแล้วนะแต่ว่าขับได้แป๊บเดียวนะก็ได้ไปเปลี่ยนล้อใหม่นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเอ่อผมอยากลองล้อแบบล้อแบรนด์เนมล้อเทพๆบ้างอะครับทุกคนเออเดี๋ยวถามว่าเดี๋ยวพาไปดู รถอีกทีนึงนะว่ารถผมเนี่ยทำอะไรไปแล้วบ้างนะหลายๆคนสงสัยไงว่ารถผมทำอะไรไปแล้วบ้างนะผมเดี๋ยวว่าจะจะมาไล่ทั้งคันเลยดีกว่านะทุกคนเป็นคนดูใหม่ไงเผื่อคนดูใหม่เข้ามาดูใหม่ก็จะมาแนะนำว่ารถผมเนี่ยมันทำอะไรไปบ้างแล้วมันมีประโยชน์อย่างไรนะโอเคไปเดี๋ยวล้อเนี่ยจะมาพูดตอนประมาณเกือบท้ายคลิปแล้วกันว่าร่วมสนุกยังไงนะโอเคนะครับผมโอเค เดี๋ยวคือตอนนี้หลายๆคนสงสัยใช่ไหมว่าผมเนี่ยเอาตังค์ที่ไหนมาแต่งรถนะนี่เว้ยทุกคนผมมีเกมมาแนะนำเว้ยเป็นเกมที่เล่นแล้วได้ตังค์จริงนะคือผมเล่นเกมเนี้ยมานานมากกว่าจะซื้อของแต่งแต่ละอย่างได้ก็แบบตอนแรกผมก็ไม่รู้จะหาตังค์ที่ไหนมาแต่งไงเพื่อแบบมันต้องมีการลงทุนเพื่อมาแต่งให้ทุกคนดูใช่ไหมทีเนี้ยผมก็เล่นไปเจอเกมนี้เว้ยเป็นเกม Candy Pop เป็นเกมเกี่ยวกับคือหมุนโลอ่ะมันก็จะไหลลงมานะครับผมไหลลงมาแล้วมันก็จะแบบเห็นไหมเข้าไปเก็บในนี้ เก็บไปเรื่อยนะครับผมนี่คูณสองละ เห็นไหมเนี่ยเล่นง่ายๆแล้วก็แตกแล้วก็ได้ได้ตังค์จริงแค่นั้นแหละเข้าไปเล่นกันได้นะครับทุกคน at เอส ซี จี เก้าแปดเก้า นะครับผมคือผมแนะนำนะถ้าใครแบบว่างๆอยู่ไม่มีอะไรทำแบบปิดเทอมแบบวันหยุดอะไรเงี้ยก็แอดไปขอเขาเล่นกันได้นะคือเขาจะมีเครดิตให้ให้ฟรีอยู่แล้วนะเริ่มต้นน่ะลองลองบอกว่ามาจากช่องพี่นะโอเคเดี๋ยวพาไปดู รถกันเลยดีกว่านะโอเคฝากไว้ด้วยนะครับผม แอท เอส ซี จี เก้าแปดเก้า นะครับผมโอเคไปทุกคนเดี๋ยวตอนเนี้ยผมก็จะพามาดูรถนะครับผมเพราะว่าตอนนี้มีหลายๆคนถามว่าพี่ครับรถพี่ทำอะไรไปแล้วบ้างนะผมก็จะมาอธิบายเรื่องการไล่สเตอร์ด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวพามาดูเลยเลยดีกว่านะไล่ตั้งแต่หน้าไปหลังแล้วกันเอาเอาที่เห็นแบบโจ่งแจ้งก่อนดีกว่านะผมว่าโลตอนเนี้ยผมเปลี่ยนเป็นใส่ของอะไรนะก็พามาดูใกล้ๆดีกว่ามาไอโลตัวเนี้ยผมใส่ของคอมดาวนะครับผมคอมดาวคอมดาวแบทแมนตัวท็อปเลยนะครับผม คือผมจะบอกว่าอันนี้ไม่ได้ขายของให้เขานะครับผมคือโลเนี้ยผมใส่ไปลุยลุยวิบากเว้ยทางแบบหินแบบโคตรรกอะ่ะแต่แม่งไม่มีการดุ้งเลยเว้ยเดี๋ยวผมพาไปวัดล้อหลังดีกว่านะโอเคมาดูล้อหลังอ่าผมก็จะบอกว่าดุมตัวเนี้ยผมใส่ของหนึ่งร้อยยี่สิบห้าตัวนี้เลยนะผมตอนแรกก็ใช้ใช้ของอ่าเขาเรียกว่าอะไรของของเทียบแท้แต่ตอนเนี้ยมาใช้ของแท้เพราะว่าอ่าตอนแรกอ่ะมันมีปัญหาไม่ใช่เชิงมีปัญหามันมีประมาณว่ารถผมเนี่ยเสียงล้อล้อหลังมันดังหลังจากที่ไปเข้าป่ามานะผมแต่พอกลับมาเนี่ยผมลองไปล้างลูกปืนเว้ยเสียงแม่งหายไปเสียงแบบแก๊กแก๊กแก๊กแม่งหายไปแล้วผมแล้วตอนนั้นอ่ะผมสั่งดุมไปแล้วผมก็เลยเออแม่งช่างแม่งก็เลยขี้เกียจไป ขอเออมันก็แบบลงมัดจำค่าดุมไปแล้วมันก็ไม่คุ้มเนาะโอเคเดี๋ยวพามาดูล้อดีกว่าว่ามันดุ้งจริงไหมนะ ไม่มีดุ้งอ่ะลื่นๆนะครับทุกคนอันนี้มันไม่ได้ดุ้งนะเพราะว่าเนี่ยสังเกตดูเพราะว่ามันเป็นที่ลายยางนะเป็นที่ลายยาง โอเคประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวพามาดูท่ออันนี้ท่อนะครับผมเป็นท่อเป็นท่อผ่าหมกรถหมกนะคือเสียงไม่ดังมาก เป็นเสียงที่แบบ สำหรับใครที่ไม่ชอบเสียงดังไม่ชอบเสียงรำคาญผมแนะนำท่อใบนี้นะครับผมไปดูคลิปที่แล้วได้นะผมของโปรสปีดนะครับผมกดไปที่อ่าลิงก์ Shopee หรือ Lazada ที่ผมบอกไว้ในคลิปที่แล้วได้นะครับผมว่ามันเป็นยังไงนะคือแม่งดีจริงแล้วแม่งวิ่งดีด้วยนะผมเป็นท่อผ่าสายหมกที่โคตรดีราคาไม่แพงราคาไม่ถึงเจ็ดร้อยบาทที่จะพามาฟังเดี๋ยวฟังเสียงที่ท่อที่หลังแล้วกันเดี๋ยวพามาดู รอบๆภายในกันก่อนว่าภายในเนี่ยผมทำอะไรไปแล้วบ้างนะครับผมมาดูฝั่งนี้ฝั่งนี้จะเห็นชัดมากกว่านะฝั่งนี้อย่างที่เห็นชัดแบบมันมองยากนิดนึงก็คือในนี้นะครับผมเป็นกองเลดนะไม่เห็นหรอกเออมันเป็นก็ใส่กองเลดไปแล้วแหละผมขี้เกียจงัดชุดสีออกมาดูนะก็หลายคนก็ลองไปดูคลิปเก่าๆข้างล่างได้ว่าผมใส่กองเลดแล้วก็ตัวเนี้ยก็มีแคมด้วยนะครับผมมีแคมมีกองเลดนะครับผมแล้วก็มีกล่อง อี ซี ยู นะครับผม อี ซี ยู ก็ใส่ไว้แล้วแหละตอนนี้อยู่ในในรถแล้วแหละแต่ว่าขี้เกียจงัดใต้เบาะให้ทุกคนดูไงก็ลองไปดูคลิปที่แล้วได้นะผมคลิปเก่าๆนะผมก็รีวิวไปโคตรเยอะเลยนะไอ้พวกกล่องไอ้พวกกองเลดไอ้พวกแคมเนี่ยนะโอเคสเตอร์เนี่ยเบอร์เบอร์เดิมเนี่ยมันให้สี่สามสิบหกมานะผมตอนแรกผมก็ใส่เบอร์เดิมไปแล้วกล่องเดิมเนี่ยวิ่งตัดแล้วนะครับผมวิ่งตัดไปแล้วก็เลยได้มาเปลี่ยนได้มาไล่สเตอร์หาว่าเฮ้ยเราต้องใช้สเตอร์เบอร์อะไรวะตอนแรกก็ไล่ไปประมาณสิบห้า สามหก สิบห้า สามหกตอนนั้นวิ่งได้ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้า จี พี เอส นะครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบห้า จี พี เอส ก็ถือว่าโอเคแล้วแหละผมก็รู้สึกว่าโอเคแต่ว่าผมรู้สึกว่ายังไม่สุดนะเพราะว่ามันยังมีห้อยบ้างแล้วแล้วผมก็ลองไล่ไปสิบสี่ สี่สิบ เอ้ ไม่ใช่สิบ สิบสี่ สามสี่นะฮะปรากฏว่าวิ่งไม่ออกเลยนะครับผมแล้วตอนนี้นะครับผมผมก็ได้ลองมาใช้สิบสี่ สามสิบห้านะครับผมก็รู้สึกว่าโคตรจะโอเคเลยคือไปวัด จี พี เอส ไปแล้วได้ได้สูงสุดตอนนี้ยังไม่บอกแล้วกันหมกไว้ก่อนก็รอติดตามเอานะอืมประมาณนี้เดี๋ยวพาฟังเสียงท่อดีกว่านะ ต้องบอกทุกคนไว้ก่อนตอนนี้เลยนะผมว่าตอนเนี้ยน้ำมันผมมันจะหนาหน่อยถ้าถ้าควันออกไม่ต้องสงสัยนะผมอัดน้ำมันจูนน้ำมันไว้หนามากเพราะว่าเราต้องแบบรถเราเน้นดันโลไงก็ต้องอัดน้ำมันหนาๆมันจะได้แบบไล่สุดๆนะครับทุกคน อ่ะมาอธิบายตรงนี้ก่อน กล่องเนี่ยกล่องนี้มีเดินหอบนะแต่ตอนนี้รถผมยังไม่เดินหอบเพราะว่ากล่องเนี่ยมันจะทำงานเดินหอบก็ต่อเมื่ออุณหภูมิหกสิบองศาขึ้นไปนะครับเพราะว่ากันแบบ กันน้ำมันบางกันน้ำมันหนาด้วยไม่รู้กันอะไรนะแต่กูก็เดาไปด้วยนะครับโอเค โอเคแค่นี้ แค่นี้ก็รู้แล้วว่าเสียงมันไม่มันไม่มันไม่แป๊ดมันไม่แบบ แว้นนะโอเค สำหรับคนที่รอติดตามนะตอนนี้รถผมยังไม่จัดทรงยังไม่ดูดสดเดี๋ยวต่อไปจะไปทำคลิปดูดสดให้ทุกคนดูนะครับผมเพราะว่าตอนเนี้ยผมลองไล่คือผมไม่รู้ไงว่า
ฝนตก
ฝนตก
อีกแล้ว <laughs>
ช่างแม่งมาถ่ายต่อคือ ผมจะทำคลิปดูดสดให้ทุกคนดูนะเพราะว่าตอนเนี้ยฝนมันตกเว้ยทุกคนแล้วผมแบบฝนมันตกบ่อยอ่ะผมก็ไม่อยากขับตอนที่แบบฝนมันตกเพราะว่าเวลาดูดสดเนี่ยน้ำมันเข้าเครื่องไงกลัวอย่างนั้นนะฮะก็เดี๋ยวจะรอ รอติดตามนะเดี๋ยวทำให้ดูแน่นอนนะครับผมแล้วก็จะไปจัดทรงรถนะจะโหลดหน้ากี่นิ้วก็รอติดตามนะเครื่องนี้มันก็หล่อแล้วอะแต่ถ้าไปลงหน้าลงโหลดหน้าอีกหน่อยก็น่าจะโอเคนะอยากดูเจาะลึกรายละเอียดของแต่งที่ใส่ภายในทั้งหมดก็ลองไปดูคลิปเก่าๆด้านล่างผมได้นะผมกดที่ช่องผมและอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากครับโอเคเดี๋ยวมาพูดถึงล้อนะผมว่ากิจกรรมเอายังไงนะ ก็อันนี้นะผมเป็นล้อโลขอบสิบเจ็ดนะอ่ะ เจ สิบเจ็ด เอ็กซ์ สิบ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ ก็ประมาณ สิบเจ็ดคูณหนึ่งจุดสี่ นะครับผมก็ไซส์ไซส์โอเคนะครับผมก็อันเนี้ยผมก็จะแถมให้ด้วยเลยนะ เป็นดุมหนึ่งร้อยสิบนะครับผมใครอยากได้ก็ เอาไปใส่หนึ่งร้อยสิบได้เลยใครจะเอาไปขายก็แล้วแต่นะ <laughs> แต่จะไปขายเถอะเอาไปใช้ดีกว่านะครับผมถ้าใช้ไม่ได้ก็ขายมันก็ไม่เป็นไรนะไม่ว่ากันนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาแจกเลยนะกิจกรรมนะผมก็จะให้ทุกคนเนี่ยทายนะครับผมทายอะไรรู้ไหมทายป้ายทะเบียนเจ้าบักกี้เหลินของเรานะครับผมว่าบักกี้เหลินของเราเนี่ยทะเบียนอะไรนะผมเพราะว่าตอนนี้รถก็สองเดือนแล้วใช่ไหมสองเดือนแล้วแล้วก็จะได้ป้ายทะเบียนแล้วนะผมผมก็จะให้ทายสามหลักนะทำไมต้องทายสามหลักเพราะว่ากลัวคนจะเม้นเยอะนะครับผมแล้วถ้าทายสองหลักเนี่ยมันมีแค่เก้าสิบเก้าเลขไงคือมันมันมันอาจจะไม่ทั่วถึงมันอาจจะลุ้นได้ไม่เต็มที่นะก็เลยให้ทายสามหลักดีกว่านะครับผม
อ้าวแล้วถ้ามันออกมาสี่ตัว เอาสามตัวหลังเหรอ
เอาสามตัวหลังถ้ามันออกมาสี่ตัวเอาสามตัวหลังนะครับผมโอเคมันจะได้อ่ามันไม่เยอะไปเนาะมันจะได้เหมือนไม่ถูกหวยสามเลขเนาะ
อ่ะ
โอเคเดี๋ยว สำหรับใครที่ทายถูกแล้วมีแล้วใกล้เคียงเนี่ยผมมีรางวัลรางวัลให้อยู่แล้ว อาจจะเป็นของแต่งอย่างอื่น อาจจะเป็นน็อตเลดอาจจะเป็น ปอกแฮนด์อาจจะเป็นอะไรดี
รถ
รถ
เนี่ย
จะบ้าหรือเปล่าใช่
เอาไปเลย
ถ้าเป็นรถเนี่ยก็น่าจะแบบขายช่องตัวเองทิ้งเลยนะ โอเค ก็ติดตามนะครับผม คอมเมนต์ตอนนี้นะครับผมก็จะให้ให้ทุกคนเนี่ย คอมเมนต์ตัวเลขไว้ด้านบนนะครับผมเขียนด้านล่างด้วย แล้วก็ Facebook ตัวเองแหละ ชื่อ Facebook ตัวเองนะครับผม
อืม
โอเค จะได้ทักไปถูกนะ ถ้าใครไม่มี Facebook ก็เขียนเบอร์ไว้นะครับผม ถ้าคุณทายถูก ผมก็จะโทรไปหาทันทีนะครับผม โอเค ตอนนี้ก็ยังไม่นอนแต่เมื่อคืนนะ ก็ขออภัยนิดหน่อยจะ entertain acting ไม่เก่งนะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม คนที่ว่างๆนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผม at เอส ซี จี เก้าแปดเก้า นะ อย่าลืมนะครับผม คือแม่งเล่นได้แล้วตังแต่งรถไง เออ ล้อคู่ละสี่พันก็โอเคแล้วนะ เนี่ย เพราะผมเล่นเล่นเกมนี้แหละ แล้วผมเนี่ยไม่อยากขายไม่ล้อเงินที่จะขายไงก็เลยเอามาแจกให้ทุกคนเลยเนี่ย เออ ชิลขนาดไหนเนี่ย ก็มาร่วมสนุกกันได้นะครับผม โอเค ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะ ผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับผม แล้วขอให้กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ฝากเท่านี้นะ ไม่ได้หวังอะไรมากกว่า Subscribe นะ เดี๋ยวกูก็แจกอันนี้ให้อีกนะ เผื่ออนาคตเนี่ย จะแจกอะไรให้อะไรอีก ผมอยากให้ทุกคนไง ตอนแรกคิดว่าจะขายแหละ เอาไปทำรถวิบากอะไรเงี้ย แต่ว่าเอาไว้แจกดีกว่า พูดไปแล้วไง แล้วก็ ต้องแจกนะ เออ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็ต้องฝากไปที่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ผมฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะผม แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะ แล้วก็ไปติดไปลองติดต่อ at เอส ซี จี เก้าแปดเก้า ด้วยนะครับผม โอเค ใครอยากมีตังค์ อยากมีตังค์แต่งรถ อยากมีตังค์เก็บ อยากมีตังค์ใช้ก็ลองไปติดต่อได้นะครับ บอกว่ามาจากช่องผมนะ โอเค บ๊ายบาย